รถเขาแต่งไป3 ล้านเอาดิซื้อรถมา300,000แต่งไป3 ล้านนะคิดดูครับน้องๆ ผมให้นิยามว่าโนหนึ่ง โนหนึ่งของ Z900 เลยว่ะชุดสีเปลี่ยนเป็นคาร์บอนหมดทั้งคันนะ
แค่ไส้ในข้างในตอนนั้นเราบวกๆมันอยู่ประมาณเกือบ50,000แล้ววะแค่ไส้ใน
5F1 เกือบแสนนะ
ใช่ครับ
เฉพาะคาร์บอน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องสจกันหลาย Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่หน้าบ้านพี่เสกสายเร่าร้อนนะครับแต่วันนี้ตอนนี้พี่เสกเขาเข้าไปแต่งตัวอยู่แต่เราจะมาขโมยรถเขาไปขับเล่นกัน รถเขาแต่งไป3 ล้านเอาดิซื้อรถมา300,000แต่งไป3 ล้านนะคิดดูครับน้องๆวันนี้ขโมยแน่ไม่เอากลับบ้านอย่าเรียกผมว่าแฮม ไม่ใช่เดี๋ยวเรามารีวิวกันคันนี้ไปออกช่องดังๆมาหลายช่องอะอย่างเช่นช่องเลซ่ายอดวิวก็เยอะลองไปติดตามดูแต่ว่าการรีวิวของเราจะไม่เหมือนช่องเลซ่าอย่างแน่นอน
สายชิล
Sweet Willy A M 椿ハレルヤ Let me もう止めるだけも止めるな。目に見えないもんが怖いと下の箱に来てつまらなそう。フロアの隅灰皿に落ちる。一変して見てる今この地点。忙しそうなのあたり一面。寝て金稼ぐ天才。固定賃金で働くバカのさ。賢
โอเค เมื่อกี้เราไปขับรถเล่นกันมาแล้ว ดูจากภาพ insert แล้วเนี่ย เป็น Z900 ที่แบบว่า full carbon เลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับเจ้าของ Z900 คันนี้ว่าเป็นใครมาจากไหน และคนนี้แหละเป็นจุดกำเนิดของช่องสจแครายนะครับ เป็นคนแนะนำให้พวกเราได้ทำ YouTube ไปรู้จักพี่เขาดีกว่า สวัสดีครับ
เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นพี่สโนไวท์นะครับใส่เสื้อ
สวัสดีอ้าวไม่ใช่
แนะนำชื่อกับเพื่อนๆหน่อยครับพี่ชื่ออะไรครับผม
พี่เสกนะครับพี่เสก สายเร่าร้อน Channel นะครับผม
พี่เสกสายเร่าร้อน Channel นะฮะ
สวัสดี FC ช่องสจอะไร
สจแคราย
สจแครายครับผมเป็นอะไรกับสจอะไรนะสจอะไรขอนแก่นอ่ะ Infinity Bank เหรอ
เอ้ย
ญาติห่างๆใช่ไหม
ย่านห่างๆย่านห่าง
ญาติห่างๆนะ
มีพี่เขาเป็นไอดอลอีกทีหนึ่งพี่
อ๋อไอดอล
เมื่อกี้ไปบุกพี่เสกถึงบ้านเลยนอนอยู่ไปปลุกให้อาบน้ำแต่งตัว
ใช่ไหม
ขอรีวิวรถหน่อยวันนี้
อ่ะได้
เราเห็นช่องอื่นนะเขารีวิวรถพี่เสกคนดูเยอะมากเลยก็เลยอยากจะ มีคนดูเยอะๆเหมือนเขามั่งหรือเปล่า
เท่าไหร่นะล้านหนึ่งใช่ไหม
ประมาณ2 ล้านวิวพี่
<laughs> เดี๋ยวอันนี้จัดไปเลย4 ล้าน
4 ล้านเดี๋ยวให้พี่เสกแนะนำหน่อยว่ารถแต่งอะไรไปบ้าง Z900 คันนี้โอ้โห
มาดูครับ
ผมให้นิยามว่า Z900 โนหนึ่งเลยนะเริ่มจากตรงไหนก่อนเลยพี่
ตรงไหนก่อนนะเอาจากข้างบนเนาะ
อยู่หน้าเป็นเพียวคาร์บอนไหนมาดูใกล้ๆสิฮัลโหลสายชิวนะฮะเลซ่าโอ้โหเป็นไง
อยู่ด้วยกันหมดครับ
สายบันเทิงสายเล่าร้อนสายชิลสายเซซ่าเอ้ยไม่ใช่
เลซ่า
สายเลซ่า
สายเลซ่า
มีเป็นชิวหน้าเป็น full carbon แล้วก็
ตัวไหนเอ่ย
นี่กันสะบัดของอะไรเอ่ย
จ้า Hyper Pro ตัวท็อปเลย
Hyper Pro ตัวท็อปนี่แพงไหมพี่ตัวท็อป
ตัวนี้เกือบ20,000กันนะ
20,000 นะฮะ Hyper Pro
สมัยก่อนนะครับสมัยก่อน
นี่ประกับนี่ใช่ประกับเดิมแน่นอนเลยผม
Active ครับผม
Active
ครับผม ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ5,500ตัวนี้อย่างเดียวนะครับไม่รวมสวิตช์โดมิโนนะ
5,500 เรามีโดมิโนต่างหาก
ครับผมสวิตช์โดมิโนอยู่ประมาณ3,900ประมาณนี้เนาะ
3,000
ไม่รวมตัวนี้นะแล้วก็ไม่
9
อุ้ย
รวมตัวนี้ด้วยตัวนี้น่าขาจับจำไม่ได้จริงๆน่าจะอยู่ประมาณ1,000 2,000แหละ
ไม่รวมตัวนี้นะเอาไม่ใช่
ไม่
ขาจับ DMV
ชุดนี้เนี่ยผมว่าให้ไป10,000อ่ะเนี่ยแค่นี้นะรวมปอก
คือที่อยู่นะตรงเนี้ยชุดเนี้ยไม่มีเดิมแล้วของเดิมอ่ะไม่มี
นี่ประกาศนี่ซื้อมาเขาแถมสายคันเร่งนะ
อ๋อซื้อแยกจ้ะ
สายคันเร่งซื้อแยก
แยกตัวนี้แยกนะครับตัวนี้แยก
แพงไหมพี่ตัวนี้สายคันเร่งเป็นของระฆังทองเหรอ
น่าจะมาราคาพร้อมกับตัวนี้แหละ
ใช่ตัวนี้แต่ว่าสายรัดตัวเนี้ยสายตัวรัดตัวเนี้ยซื้อแยกครับ
รวมมาแล้ว ปั๊มบนเป็นอะไรเอ่ยคอซ่าเหรอ
เป็นอิตาลีครับเบอร์ 19 วัยรุ่นนิยม
อิตาลีเบอร์ 19 ใส่ของแต่งด้วยนะอ๋อ
ใช่ครับ ใส่หมุดทอง
ปั๊มคลัตช์ก็เป็นของแบมโบ้
ใช่ครับ
10,000 กว่าบาทแน่นอน20,000แน่พี่
ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณอย่างเดียวน่าอยู่ประมาณ 8,900
8,900
ครับไม่รวมหมุดไม่รวมของแต่ง
ของแต่งนี่ก็เป็นพันแล้วนะเนี่ยแค่นี้
ได้
9,000ไป
ไฟเลี้ยว
เดี๋ยวโกโซ่จ้ะ
แต่ง
ไปเรียกว่าเจ้า
โกโซ่คู่นี้ก็ประมาณ1,000 กว่าบาท 1,200 1,300เนาะสมัยนั้น
คาร์บอนก็ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
คาร์บอน full
ทุกชิ้นเนี่ยให้ดูทุกชิ้นเลย
น็อตโกโบก็คือทั้งคันเรียกว่าชุดสีเปลี่ยนเป็นคาร์บอนหมดทั้งคันนะบวกราคาไหมพี่ว่าโดนไปเท่าไหร่เฉพาะคาร์บอนรอบคัน
แค่ไส้ในข้างในตอนนั้นลงบวกอยู่มันอยู่ประมาณเกือบ50,000แล้ววะแค่ไส้ใน
ไส้ในอย่างเดียวนะ
ใช่ครับแค่ไส้ใน
Undertail ชิ้นใหญ่ก็คาร์บอน 5F1
เกือบแสนนะ
ใช่ครับ
เฉพาะคาร์บอนนะ
บาง
ตัวนี้ก็
โคน
ใช่นะแต่ว่าไม่ได้ล้าง
ตัวปิดนี่ก็ใช่
ใช่ครับ
เก็บหมดงานคาร์บอนฝั่งข้างก็คาร์บอนเหมือนกัน
เรียกได้ว่าอันไหนใส่ได้
อกล่าง
จับยัด
ใช่ครับ
นี่เราเปิดขโมยดูดน้ำมันได้นะ
ฝาทางน้ำมันแต่งของ
TUW TMW โอ้โห
TWM หรือเปล่า
TWM โอเค
แดมคันนี้อยู่กับพี่เสกมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
คันนี้อยู่ปีนี้เป็นปีที่3แล้วครับ
3 ปี
อยู่ย่างเข้าปีที่4แล้ว
ของแต่งยังไม่หมดนะเนี่ยยังมีข้างลงข้างล่างอีกพี่ปองปั๊มล่าง
นี่ ปั๊มล่างเป็น
M4
M4
M4 ครับ M4
โอ้ขาจับ RSV
จานนี่เปลี่ยนนะพี่หรือว่าเป็นจานเดิม
ใช่ครับ จานยังเป็นจานเดิมอยู่ครับ
จานเดิม
ครับผมแล้วก็เป็นสายถักเทล
เอวก็10,000 กว่าบาท
กันล้ม
ใช่ครับครับ ครับ
จานล้ม
RNG
RNG
เอามานี่เลยมาตรงนี้ต่อเลยเนี่ยโหดู กันแข็งอะไรเขาเก็บเป็นคาร์บอนนะครับ
เกียร์โยง RSV ท่อฟูอาคาโปวิก
ไป
ครับผม
โดนไปกี่หมื่นนะพี่ 4-5 หมื่นได้ไหม
ตัวนี้ถ้าเบิกใหม่อยู่ประมาณ 54,000 ครับ 54,000 กาดอีก
54,000
2,200
57,000รวมกาดท่อ 57,000
แล้วก็มีโช้คเทพด้วย
โจเทพเป็น Öhlins ตัวท็อปไหมพี่
ตรงรุ่นถ้าเบิกใหม่อยู่ประมาณ 30,000 35,000 หรือ 33,000 เนี่ย
35,000
35,000นะตัวเนี้ย
คือของ Z900 อ่ะโช้คตัวนี้จะใหญ่
หรอ
แต่ตัวปรับเล็ก
แต่ถ้าเป็น
แต่ของ MT-09 โช้คเล็กแต่ตัวปรับใหญ่ ใหญ่มากอ่ะใหญ่แบบโอ้โห
แต่หล่อนะใส่เข้าไปแบบเด่นมากเลยรถพี่ครับ
แต่ก็อยากใส่เหมือนกัน Öhlins ของขึ้นชื่อของพี่เสกนี่ไม่มีตรงไหนที่ว่าไม่แต่งแล้วแหละ
ใช่
ตัวนี้ยังเป็นเดิมอยู่
ทำล่างเป็นตัวอะไรนี่
Memo HT
โอ้
แล้วก็สาย
สายถัก
หล่อมากเลย
หมุดร้อยลวด
ขโมยได้อยู่แต่พี่เสกเผลอ
กระโปรงกระปุกเปลี่ยนมาหมดแล้ว จัดเต็ม
ผมให้นิยามว่าโนหนึ่ง ของ Z900 เลยว่ะคันนี้มีทำเครื่องไหมพี่
รุ่นแรกยังเดิมๆอยู่ครับผม
ไม่มีไม่ได้ remap เปลี่ยนกองอะไรไหม
ไม่ เดิมๆเลย
แต่งภายนอกเน้นภายนอกอย่างเดียว
ใช่ครับสวยงาม
สวยงามครับถ้าแต่งขนาดนี้ไปทำแรงล้มมามันก็เสียดาย
ใช่ แต่พี่เสกเขาขับแบบเรื่อยๆ
ขี่ชิวๆ เรื่อยๆครับ
กินลมชมวิว
ใช่ใช่เอ๊ะรู้ใจ
พี่
แล้วตอนนี้ได้ไปมีโครงการจะไปออกทริปอะไรไหมพี่เร็วๆนี้
เดือนหน้ามีกาญจนบุรีครับ Z900 ขับไทยแลนด์ตัวนี้เลย
Z900 ขับใครเลย
ประมาณ
ไปกับใครมั่งพี่
ก็ไปกับกลุ่ม Z900 ขับไทยแลนด์ครับประมาณ
อ๋อ
40-50 คัน
เป็นทริปใหญ่ของกลุ่ม
โอ้
Z900
ครับ
แล้วส่วนตัวพี่เสกชอบรถ naked หรือรถสปอร์ตมากกว่ากัน
มันแล้วแต่อารมณ์ถ้าขี่ทางไกลก็สปอร์ตก็โอเคแต่เกิด naked ในเมืองขี่กินนมอะไรเงี้ยโอเคในสภาวะที่รถติดๆในกรุงเทพอะเนาะแล้วส่วนใหญ่เราก็ใช้ชีวิตอยู่ในกทมเนาะแต่ว่าเวลาระยะทางไกลก็สู้สปอร์ตไม่ได้แน่นอนเราชอบใช้ชีวิตอยู่กับมอเตอร์ไซค์อะเนาะมันขาดไม่ได้เราต้องใช้มอเตอร์ไซค์ขับทำงานขับเที่ยว
รู้จักกับพี่เสกมาก็
มันก็เลย
หลายปีมาก
นานมาก
ถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่าหลายปีคือไงก็คือสมัยนินจา250โฉมแรกเลยครับ
อันนี้ก็คือแบบเราเจอกันตรงที่ไปเปลี่ยนท่อนะอันนี้จำได้แม่นเลยไปกับพี่จุ๊บ
ใช่
เห็นพี่เขากึกกักกึกกักจะถอดท่อไม่ถอด
<laughs> เพิ่งซื้อมาแล้วไม่เคยขับแบบอารมณ์แบบรถคลาสนี้เลยอะไรเงี้ย
ก็เลยไปช่วยพี่เขาถอดท่อก็ได้รู้จักกันแล้วก็
ใช่
มีไปออกทริปกัน
ใช่แล้วก็ได้ออกทริปกัน
ช่วงนั้นตอนรู้จักกันแบบพี่เสกไม่ได้อยู่แถวนี้เนาะ
แล้วไหนอะสติกเกอร์สจแครายยังไม่ติดให้เลยโอ้ย
เอ้ยขาดได้ไงอ่ะเก็บไว้แจก
นี่ผมมีหลายอัน
อ้าวเหรอ
จะติดตรงไหน
ไอ้ นี่ที่เดิมเราก็ติดตรงนี้ แต่ไม่มีใครติดเลย
อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะที่ กำลังลอกพอดีเลยวันนี้ฝนตกเสกยังไงอะไรเงี้ยอันนี้คือกำลังจะเปลี่ยนเจนใหม่
ค่อยไปตามดูในช่องสายเล่าร้อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวฝากช่องแล้วก็ Facebook พี่เสกขึ้นให้ ขึ้นได้เลยว่า ให้เพื่อนๆไปดูเพราะพี่เสกโอ้ยอดวิวเขาหลายแสนนะคลิปหนึ่งอ่ะ แต่แล้วร้อนอ่ะ
ใช่
อ๋อเข้า YouTube
พี่เสกเขาชอบไปทัวร์แถวบุรีรัมย์บ่อยๆ
สายแล้วร้อนขึ้นเลย
อันนี้คุณไปติดติ๊กเกอร์มาเหรอครับที่แขนเนี่ย
<laughs>
อย่าให้พูด
พอดี
ทำเรื่องสักมา
ยังไง อย่างนี้ด้วยวะ
<laughs>
ได้นะ
แปะไว้
ได้นะ <laughs> อันนี้ที่มันเป็นประเด็นอะไรนะเนี่ยหมวกใช่ป่ะใช่
ใช่หมวกกันดำหมวกกันดำ
อ๋อใช่ที่เป็นประเด็นอะไรนะใบละ 2-3 หมื่นอะไรนะ
ใช่ครับ
3,500 20,000 อะไร
สามใบแสนพี่สามใบแสน
สามใบแสน
เห็นไหมหล่อขึ้นอีกกี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหม
นะ หล่อแจ่มเลย
หล่อจัดมันจะอยู่อย่างนี้นะครับมันจะอยู่อย่างนี้ถ้ามันไม่ได้ลอกมันไม่ได้อะไรนะมันก็จะอยู่อย่างนี้นะ
<laughs>
<laughs> ถ้าเกิดใครอยากดูว่าจะไปแบบไหนหรือเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับช่องสายร้อน Channel นะจ๊ะ
ใครอยากให้พี่เสกทำสีไหนอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับใครอยากให้พี่แฮมหรือพี่ปองแต่งรถอะไรแนวไหน ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างครับ
โอเควันนี้ก็ ขอบคุณพี่เสกสายร้อนมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่มาขับรถให้น้องมารีวิวถึงที่เลยเราก็ไปตามถึงบ้าน พี่เขาเพิ่งเลิกงานแล้วนอนพักอยู่ก็คิดดูอะครับว่าไปปลุกเลยอะ
VIP ครับ VIP ช่อง VIP
<laughs> ขอบคุณพี่เสกอีกรอบครับผมมากครับแล้วก็
ครับผม
EP หน้าเราจะไปทำอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยเนาะแล้วก็วันนี้ไปแล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
生きてつまらなそう。フロアの隅灰皿に落ちる。一変してみてる今この地点。